สวัสดีงามๆ จ้าเพื่อนๆ จ้า วันนี้ช่วงเข้าครัวมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ฉันจะพาพวกแกมาแกงสับปะรด สับปะรด นี่มาแกงบักนัด บักนัดจ้ะ มาแกงสับปะรดกันนะคะ วันนี้แกงสับปะรดใส่ไก่เด้อจ้า นี่ไก่ฉันหั่นไว้แล้วเด้อค่ะ วันนี้ขาตั้งกล้องฉันไม่มี <laughs> ขาตั้งกล้องฉันไม่มีนะคะ ก็เลยต้องถือเอาแบบนี้เนาะค่ะ นี่เด้อเพื่อนๆ นี่ ฉันก็มีกะทิ มีกะทิ ใส่กะทิแล้วก็พริกแกงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผัดพริกแกงกับกะทิเนาะจ้า ภาษาโคราชดา ภาษาไอ้นี่ดานะคะ ฉันจะคุยแต่ภาษาโคราช <laughs> ผัดพริกแกงกับกะทิให้แตกมันเนาะค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยเด้อจ้านี่ ใส่กันเด้อค่ะ เพราะว่าฉันไม่มีไอ้อะไรนะ ไม่มีไม้ วันนี้ไม่มีไม้ถ่ายนะคะ นี่ ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า ไก่ก็จะเป็นไก่ 400 กรัมเนาะค่ะ มีอยู่สองอก สองอกนะคะ แต่ผัด นี่จ้าเพื่อนๆ ผัดไก่กับกะทิให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่หางกะทิ น้ำหางกะทิลงไปเนาะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่สับปะรดนะคะ สับปะรดนี่ฉันคั่นก่อนเด้อจ้ะ คั่นก่อนค่ะ เวลาแกงก็เนื้อเขาจะได้ไม่แข็งค่ะ นี่จ้า ใส่ลงไป พอใส่ลงไปปุ๊บก็ปล่อยให้เขาเดือดเนาะค่ะ ไว้แบบนี้เด้อจ้ะ นี่จ้าเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะจ้า แกงเดือดบกๆ แล้วนะจ๊ะ เดือดปุ๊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 ดแบบนี้ ยิ่งเขาเดือดนาน ยิ่งเข้าไปในเนื้อของสับปะรดนะจ๊ะ ยิ่งจะอร่อยเนาะค่ะ อันนี้ฉันไม่ได้ใส่น้ำปลาเด้อจ้ะ ส่วนมากฉันทำกับข้าวฉันจะใส่เกลือแทนน้ำปลาเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาใส่น้ำปลาแล้วมันจะออกแบบรสอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็ฉันใส่เกลือไปแล้วเนาะค่ะ ใส่เกลือ แล้วตอนนี้ก็จะมาใส่ผักนี่เด้อจ้ะ ผักใบ ใบโหระพาจ้ะ ใบโหระพาปลูกเองนะจ๊ะ นี่จ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะจ๊ะ เป็นอันเสร็จพิธีจ้ะ แกงนี่ในวงการที่แกงง่ายที่สุดนี่ จะมีแกงสับปะรดกับแกงฟักทองนะคะ แกงง่ายที่สุด แล้วตอนที่ฉันหัดทำกับข้าวใหม่ๆ เนาะจ้ะ ฉันก็แกงครั้งแรก ฉันก็แกงฟักทองนี่นะจ๊ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ